บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
คุณผู้ชมคะปัจจุบันเรื่องความสวยความงามเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ให้ความสนใจไม่ต่างกันเลยนะคะแต่บางครั้งเนี่ยนะคะความสวยความงามก็อาจจะทำร้ายคุณได้หากว่าคุณเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้ไม่เพียงพอนะคะสำหรับวันนี้รายการเช้านี้ที่ช่อง 5 เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากคุณปฏิภาณเหตระกูลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท House of Farm Thailand จำกัดที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและทำให้คุณมีสุขภาพผิวพรรณที่ดีได้ดังใจค่ะ ตอนนี้คุณปฏิภาณก็นั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะขอถามถึงประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ทราบมาว่าเมื่อก่อนเคยใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็มีปัญหาผิวเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มาสนใจผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
ใช่
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายนะครับ ก็เลยอยากจะค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราเวลาเราใช้แล้วเนี่ยเราไม่เกิดการแพ้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไม่เกิดระคายเคือง
ค่ะเอาแล้วทำไมคิดว่าเราจะต้องเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีแล้วมาใช้แบบธรรมชาติล่ะคะ
ความรู้สึกตั้งใจว่ามันต้องมีคนที่เขาคิดค้นมา แล้วก็มีผลิตภัณฑ์พวกนี้เป็นออร์แกนิกเนี่ยมาอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยไปที่เกาะทัสมาเนียที่ประเทศออสเตรเลีย โดยการแนะนำจากสถานทูตออสเตรเลีย
อืม ค่ะ
นะครับแผนกพาณิชย์เขาก็แนะนำให้ไปเยี่ยมชมโรงงานของคุณปีเตอร์ไบเย่
ค่ะ ค่ะ
ที่เกาะทัสมาเนียเลย เขาก็ train เราให้เราไปดูไปคุยกับเขาในแง่ของตัว Product ให้เหมาะกับสภาพผิวพรรณ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีออร์แกนิกเป็นยังไงอธิบายของออร์แกนิกขึ้นมานะฮะ
ค่ะ งั้นขอถามเลยดีกว่าว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนี่มันคืออะไรคะ
ก็มีจุดเด่นหลักๆอยู่ 3 จุดนะครับคือเราไม่มีพาราเบน
ค่ะ
หรือเรียกได้ว่ามีพาราเบนน้อย
อืม
ก็คือเกี่ยวข้องกับการที่ไม่ให้เกิดเชื้อราหรือสารเคมีในตัวผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ petroleum oil เนี่ยก็ไม่มี
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือซิลิโคนนะฮะผู้ชมคงพอจะทราบว่าคืออะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะเออก็คือถ้ามีสารตัวเนี้ยอยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะทำให้เกิด เชื้อราในตัวผลิตภัณฑ์ซึ่งส่งผลกระทบต่อเรา
ใช่ ต่อเราใช่ เพราะว่าเป็นสารเคมีถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็คนที่sensitive
ค่ะ
กับสารเคมีเนี่ยมันใช้แล้วมันก็จะมีผลผิวแพ้ง่ายขึ้นมาได้
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ P-PAT นะคะ
ครับ
ที่คุณปฏิภาณทำอยู่เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะถึงได้มาทำแบรนด์ตัวนี้
แรกเริ่มเดิมทีก็ต้องมีผลิตภัณฑ์จากออสเตรเลียเข้ามาเกาะที่เราไปดูงานมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นแบรนด์ของ House of Herb
อันนั้นคือนำเข้า
และ นำเข้าเป็นครีม
ค่ะ ค่ะ
บำรุงผิวหน้า
ค่ะแล้วตัวนั้นก็คือยังขายอยู่หรือว่าเราเปลี่ยนมาทำแบรนด์ของตัวเองแล้ว
ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นแบรนด์ของเราเองนะครับ เพื่อที่จะให้การจดจำของผู้บริโภคเนี่ยง่ายขึ้น และเราก็ผลิตในเมืองไทย
ค่ะ
โดยใช้ความรู้โน้ตฮาวเนี่ยจากเมืองนอกมา
ค่ะ อา
ผลิตภัณฑ์ก็จะมีสบู่นะครับที่จะลดผดผื่น
ค่ะ
หรือว่าบางตัวที่เป็นกุหลาบเนี่ยก็จะลด สร้างขจัดเซลล์ผิวครีมกันแดด
ค่ะ
มี SPF 60
โอ้ดีจังเลย SPF 60หายากนะคะ
อ่า ใช่แล้วก็มีสองเฉดสี
ค่ะ
เฉดสีสำหรับสีผิวเนื้อสว่าง
ค่ะ
กับผิวสีเนื้อเข้ม
ค่ะ
ค่ะเลือกได้ตามสภาพผิวพรรณเลย
อา ค่ะ
ก็มีแอลลี่ติ้นทาปากทาแก้มนะครับ
ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสบู่โสมล้างหน้าจะช่วยหมุนเวียนโลหิตในบนใบหน้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
งั้นถ้าคุณผู้ชมเองฟังมาถึงตรงนี้ดิฉันว่าคุณผู้ชมสนใจแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เรื่องออร์แกนิกมาแรง
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ทำร้ายผิวไม่มีสารพิษตกค้างเนี่ยคุณผู้ชมสนใจแน่ๆ
อืม ครับ
จะไปหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็มีร้าน108ช็อป
ค่ะ
เมดแคร์ดีเชน SCS แล้วก็ตั้งฮั่วเสงแล้วก็ร้านมินิมาร์ททั่วไป
ค่ะ อ๋อขายอยู่หลายที่เลยนะคะ
ฮะ ขายอยู่ขายอยู่หลายที่ครับครับ
ค่ะอย่างนี้อยากจะให้คุณปฏิภาณช่วยแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านนะคะในเรื่องของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เพราะว่าเชื่อว่าสาวไทยหลายๆคนเนี่ยเป็นนักลองมีอะไรลองหมดเลยแต่ปรากฏว่ามีอาการแพ้ตามมานะคะอย่างนี้การที่เราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ให้เหมาะให้ปลอดภัยเนี่ยเราควรจะเลือกยังไงคะ
อืม อืม ก็เราหนึ่งแรกเริ่มเนี่ยเราก็ควรจะต้องให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเหมาะสมกับสภาพผิวของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีสภาพผิวเป็นธรรมดาผิวผสมหรือผิวแห้ง
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เหมาะสมกับสภาพผิวแล้วเราก็ทดลองก่อนนะครับที่ท้องแขนก็ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูว่ามันมีอาการแพ้ไหมถ้าไม่มีเราก็ใช้ต่อบนใบหน้าได้แต่ถ้าเกิดมีอาการผื่นแพ้เราก็หยุดเลยนะครับไม่ว่าบนใบหน้าหรือว่าท้องแขน
ค่ะ อ๋อ ค่ะเออโอ้เอาละค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้ดีมากนะคะเพราะหลายๆท่านเนี่ยไม่รู้แม้กระทั่งสภาพผิวของตัวเองว่าเป็นยังไงคือเจออะไรเพื่อนบอกว่าดีซื้อหมด
ค่ะ ครับ อืม ซื้อตามเขาอา
ค่ะ แต่จริงๆต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองนะคะแล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับด้านธรรมชาติ100%เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวพรรณของทุกๆคนไม่ว่าจะผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวธรรมดาผิวปกติก็ใช้ได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณปฏิภาณที่มาให้ความรู้กับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วคุณผู้ชมคะตอนนี้เราพักสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับ World of Food by ภูเขาทองอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5